สวัสดีจ้ามื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวนำกันจ้า เฮ็ดกับข้าวให้สามี สิไปส่งข้าวสามีอยู่หม้องเฮ็ดงานจ้ามื้อนี้เมนูหยัง ผัดกะเพราเอ็นหอย ใส่ลูกชิ้นปลา มาเบิ่งกันเด้อจ้าพี่น้อง ผัดกะเพราไผก็เฮ็ดเป็นนั่นแหละ แต่ถ่ายเบิ่งความตั้งใจ เฮ็ดไปให้คุณสามีกิน อืม เสียงเคาะครกให้ผัวรักผัวหลง คือเค้กกอบว่า <laughs> สูตรผัวรักผัวหลงเพิ่นว่า อันนี้แซ่บเด้อจ้ะ เดี๋ยวเอาบักพริกก่อน คั่วบักพริกให้หอมๆ ใส่บักพริกกะเหรี่ยง มักส่วนโตว่าเวลาเฮ็ดกับข้าวบักพริกกะเหรี่ยงมันสิหอม ให้เผ็ดหอม เพราะมักเผ็ด <laughs> คั่วไป คั่วให้มันหอมๆเนาะพี่น้อง มันจั่งอันนี้ อืม ดูนะ <coughs> โอ้ เนี่ยแซ่บเด้แบบนี้เขาว่าเฮ็ดไปจามไปเนี่ย เฮ็ดไปจามไปแซ่บเขาว่า ประหยัดพี่น้อง เงินเดือนบ่หลาย สามีเฮ็ดงานผู้เดียว เฮ็ดเอา อันนี้แม่ย่าซื้อให้ตั้งแต่มื้อนั้นเด้อจ้า ก็เลยเก็บไว้ บ่ได้ซื้อเอง มันแพงหอยจอบ เพิ่นสิว่าโอ๊ยบ่มีเงินหยังคือกินหอยจอบ บ่แม่นจ้า แม่ย่าซื้อให้จ้า เพิ่นซื้อให้ก็เลยว่าแบ่งไว้ มื้อน่ะกินซาซิมิบ่ได้ถ่าย แต่ว่าก็เลยแบ่งไว้ แบ่งไว้ผัดกะเพราให้สามี ก็สิว่าเอ้ย ไสว่าบ่มีเงินบ่มีหยังก็คือสิว่าได้กินของดีแท้ แม่ย่าซื้อให้จ้า แม่ย่าใจดีจ้า บ่แม่นแม่ย่าดอกจ้าพี่น้อง แม่ตัวเองนี่แหละ บ่ แม่ย่าใจดีคือแม่ตัวเองเลย บ่ได้แม่ผัวใจร้ายคือผู้อื่นนะจ๊ะพี่น้อง ได้คุณแม่ย่าใจดีค่ะ อยากกินหยังก็ได้กินเด้อจ้ะพี่น้อง บอกแม่ย่านี่ได้กินทุกอย่างจ้ะ ได้คุณแม่ใจดี เหมือนคุณแม่ตัวเองเลย แม่ไม่ได้คิดว่าเราเป็นลูกสะใภ้ เขาคงคิดว่าเราเป็นลูกสาวตัวเองแหละ เพิ่นถึงได้ใจดีนำเนาะจ้ะพี่น้อง อยากกินหยังได้กินเบิด อาหารดีๆ บุญอยู่พี่น้องจ๋า ได้สามีก็ดี ดีตอนนี้แต่บ่รู้ว่าภายภาคหน้าสิจั่งใดแต่ก็ดีจ้ะ ใส่น้ำมันหอยลงไป ใส่รสดี นี่ นี่ มันหลายเนาะพี่น้อง ใส่ยายซูหน่อย ถ้าไม่มียายซูมันจะไม่อร่อย ใส่น้ำปลานิด พอ ที่หันมาเฮ็ด YouTube นี่ก็บ่แม่นหยังดอกจ้า อยากช่วยแฟนเพื่อได้รายได้เนาะ เพื่อคันสร้างรายได้รายหยังก็สิได้ช่วยเพิ่นแหน่สงสารเฮ็ดอยู่ผู้เดียว ยามเมียป่วยก็จ่ายหลายหลายเดะพี่น้อง แนวเป็นคนลาวเนาะบ่ได้เป็นคนไทย เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยบ่ค่อยแข็งแรงเพิ่นก็รัก ก็เฮ็ดไปเพื่อดังบ่ดังหรือว่าจั่งใดก็ช่างหัวมันเฮ็ดไป พอได้เว้าได้จานำพี่นำน้อง ขอบคุณเด้อที่เข้ามาติดตามมารับชมครอบครัวพาแซ่บครอบครัวน้อยๆแต่น่ารักเด้อจ้ะพี่น้อง ดีอยู่โชคดีอยู่จ้ะพี่น้อง มาอยู่เมืองไทยก็มีแต่ผู้อั่นบ่ว่าสิเจอเพื่อนบ้านเจอหยังก็ดีเบิด น่ารัก มาอยู่มีแต่เจอคนน่ารักน่ารักบ่ได้อันนั้น โอ้ ว่างหั้นตัดน้ำตาลยังเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนซิมเบิ่งก่อนจั่งอันนั้น ผัดกะเพราเอ็นหอยยั่วยั่วจ้า อืม อืม นี่เนาะจ้า หลังจากสุกแล้ว เราก็เตรียมโตใส่นางเอก กะเพรา แซ่บแล้ว ปรุงเทื่อเดียวได้พี่น้อง บ่ได้ปรุงหลายเทื่อ เฮ็ดไปจ้า ตามมีตามเกิดตามป่าตามดง ฟุบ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  นางเอกของเราใส่เข้าไปเลย ชอบส่วนตัวใส่เยอะๆ ผู้ใดบ่มักหลายว่ามันขิวมันหยังก็ใส่หน่อยเดียวเนาะพี่น้อง แต่นี่ข้อยมักหลายข้อยก็เลยใส่ พู้น ยั่วบ่จ๊ะ ยั่วบ่จ๊ะ มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง อืม เบิ่งแน่นี่ ยั่วบ่พู้น โอ้ย อยากให้อันนี้มีกลิ่นเด้เนาะ โทรศัพท์ พี่น้องสิได้แบบว่าอันนี้นำยั่วๆจ้า อืม พู้น หวยทวนทุน หมดแล้วเสร็จเรียบร้อย ปิดแก๊ส ตักใส่ทัพเปอร์แวร์ เอาไปส่งคุณสามีที่ทำงาน เพิ่นไปเฮ็ดงานบ่ไกลจากบ้านเด้อจ้ะพี่น้อง ไปส่งได้ พอได้ไปส่ง คันไกลก็บ่ได้ไปส่งดอก ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักของครอบครัวพาแซ่บทุกคนเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามมารับชม พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าว่าสิเฮ็ดหยังไปให้สามีอั่น ไปกินที่ทำงานเนาะจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า